ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีแตงโมอยู่ต้นหนึ่ง เป็นแตงโมของเจ้าชายแห่งเมืองดินดำน้ำดี แตงโมนี้มีรสชาติหวานและอร่อยที่สุด แต่จะให้ผลแค่วันละหนึ่งลูกเท่านั้น เจ้าชายหวงมาก ใครมาขอเจ้าชายก็ไม่ให้ อยู่มาวันหนึ่งแตงโมที่ออกผลมาในเช้าวันนั้นหายไป เจ้าชายกริ้วมาก รับสั่งทหารตามจับตัวขโมยให้ได้ ทันใดนั้นก็มีนกตัวหนึ่งบินมาหน้าพระพักตร์ของเจ้าชาย และสารภาพว่าเป็นผู้ขโมยแตงโมไปเพื่อช่วยเหลือลูกนกที่อดอาหารมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ลูกของข้าก็เหลือเพียงลูกเดียวอิ่มหนำแล้ว เจ้าชายจะลงโทษยังไงข้าก็ยอม เราจะเว้นโทษแก่เจ้า วันรุ่งขึ้นเกิดเหตุการณ์ประหลาด แตงโมที่ทุกทีออกผลเพียงหนึ่งลูก วันนี้ออกผลเป็นสองลูก เจ้าชายตกใจมากเลย แต่พระองค์ก็ยังคงไม่ยอมแบ่งให้ใครเหมือนเดิม วันถัดมาแตงโมเหลือเพียงหนึ่งลูก เจ้าชายกริ้วมาก รับสั่งให้ทหารตามจับตัวขโมยให้ได้ ทันใดนั้นก็มีหนูตัวหนึ่งวิ่งมาหน้าพระพักตร์ของเจ้าชาย และสารภาพว่าเป็นผู้ขโมยแตงโมไปเพื่อช่วยเหลือแม่นก เพื่อช่วยเหลือแม่ที่กำลังป่วยหนัก ตอนนี้แม่ของข้าก็หายป่วย และแตงโมวิเศษของท่าน เจ้าชายจะลงโทษยังไงข้าก็ยอม
เพื่อเห็นแก่ความกตัญญูที่เจ้ามีต่อแม่ เราจะเว้นโทษแก่เจ้า วันรุ่งขึ้นเกิดเหตุการณ์ประหลาดอีกขึ้น แตงโมออกผลเป็นสามลูก เจ้าชายตกใจเหมือนเดิม วันถัดมาแตงโมเหลือเพียงสองลูก เจ้าชายกริ้วมาของขวัญมังกรรับสั่งให้ทหารตามจับตัวขโมยให้ได้ ทันใดนั้นก็มีลิงตัวหนึ่งเดินมาหน้าพระโรงของเจ้าชายและสารภาพว่าเป็นผู้ขโมยแตงโมไปเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องที่กำลังตกระกำลำบาก
ยัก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  ตอนนี้พวกพ้องของข้าก็รอดตายแล้ว เจ้าชายจะลงโทษยังไงข้าก็ยอมยักยัก
เพื่อเห็นแก่ความห่วงใยที่เจ้ามีต่อพวกพ้อง เราจะเว้นโทษแก่เจ้า วันถัดมาแตงโมออกผลเป็นสี่ลูก แต่คราวนี้เจ้าชายไม่แบ่งใครเลย เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าถ้าพระองค์แบ่งปันให้กับใคร แตงโมของพระองค์นั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั้นจึงมีรับสั่งให้ทหารนำแตงโมไปแบ่งให้กับราษฎรและสัตว์เหลือน้อยทุกวัน จากนั้นแตงโมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก10เป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน จากนั้นชาวเมืองจึงขนานนามพระองค์ว่าเจ้า ชายแตงโม เห็นไหมล่ะคะทุกคน ถ้าพวกเรามีน้ำใจรู้จักแบ่งปัน ก็จะได้สิ่งที่ดีตอบแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ